ผมจอดรถเลย ผมแนมลงมาเห็นเลยครับพี่ๆ นะ เห็นบ่ครับนั่น บ่ทันตุ้ยครับพี่ๆ นะ เบิ่งมันดิ้นจนมันเป็นเวิ้งใหญ่เลยครับ เห็นบ่ครับนั่น เอ้า โอ้ย เห็นหางครับพี่ๆ นะ โอ้ย ตกลงมาเลยครับพี่ๆ นะ เอ้ย บักใหญ่เลย หมานแฮงครับมื้อนี้ จังคือเก่าครับ เซียนแฮง หลังจากที่บ่ได้ออกมา 5-6 มื้อครับ กะไปนอนเฝ้าเพาะอยู่โรงพยาบาลครับ กะนี่ครับ หัวเชื้อสูตรหงายท้องครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ อย่างเป็นทางการกันสู่คู่สู่คนครับ พี่ๆ น้าครับ มื้อนี้ผมกะมาดักหนูคือเก่าครับ เพิ่งมาจากโรงพยาบาลครับ เกือบค่ำแล้วครับ ผมกะมาตามหลังหมู่พรานอ่อง หมู่พรานมังโพนนะครับ หมู่เขามาก่อนแล้ว แต่ผมมาตามหลังครับ ผมบอกว่าให้หมู่เขาออกมาก่อนเลยครับ กลัวผมจะเบิ่งเพาะเสร็จอยู่โรงพยาบาลครับ ผมก็เลยได้ตามมาหลังครับ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ พี่ๆ น้าครับ ผมก็ใส่มาแล้วประมาณสี่ห้าอันดอกครับ พี่ๆ น้า คือสิบ่ปานใดดอกครับมื้อนี้ เพราะมาหลังเขาแฮง บ่ค่อยมีหม่องใส่ครับ ก็รอลุ้นไปนำกันครับ พี่ๆ น้าครับ ก็อยากออกมาแฮงครับ พี่ๆ น้า มาเฮ็ดคลิปมาลำให้พี่ๆ น้าๆ เบิ่งนี่แหละครับ มาครับ จุดแรกครับ เดี๋ยวพามาใส่นำกันเลยครับ หมานบ่หมานก็อย่าว่ากันนะครับ พี่ๆ น้า อยากออกแฮง ย้านพี่ๆ น้าๆ คึดฮอดแฮงครับ นี่ครับ จุดแรกเห็นแล้วครับ น้ำพุมข้างสระครับ หัวเจื้อสูตรหงายท้องเขาครับ พี่ๆ น้า อู้ อยากออกแฮงครับมื้อนี้ เกือบค่ำแล้วครับ พี่ๆ น้า เย็นแฮงแล้วครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าหมู่เขาไปทางใด แต่ก็นัดกันว่านอนตรงเดิมนั่นแหละครับ ตรงโพนหม่องเก่าหม่องเดิมนั่นแหละครับ มาครับ นี่ครับ ผมไปใส่ไว้ตรงนี้ครับ เห็นแล้ว หมานบ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อครับ พี่ๆ น้า อยากออกแฮง อยากมาใส่หนูให้พี่น้าๆ ได้ชม เห็นพี่ๆ น้าๆ เพิ่นถามมาหลายครับ บ่เห็นลงคลิปเลย ผมก็ว่าผมเบิ่งเพาะอยู่โรงพยาบาลครับ บ่ค่อยได้ออกเลย นี่ครับ ได้บ่ได้ก็ลำให้คือเก่าครับ พี่ๆ น้า ลำอย่างเดียวครับ เบิ่งช่องผมนี่ พี่น้าเพิ่นมักลำ ผมก็ลำให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับ เจื้อเจื้อเจื้อ ไปครับ นี่ครับพี่ๆ น้าครับ อีกจุดหนึ่งครับ ผมก็ใส่ไว้แล้วแหละครับ มาเบิ่งครับ มานี่ครับ ทางข้างสระครับ นั่น หัวเชื้อสูตรหงายท้องทำงานบ่น้อมื้อนี้เนาะ นี่ครับ เวลาผมใส่กับดักเด้อครับ ผมก็จะด้านหน้าผมจะฝังดินไว้เลยนะครับ พี่ๆ น้าเห็นบ่ครับนั่น แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีแต่เหยื่อเลยเด้อครับ หนูบ่ค่อยระแวงครับแบบนี้ เห็นทางมันมาบ่ครับนั่น ทางเก่าแฮง ไปครับ เดี๋ยวพาเลาะใส่ครับพี่ๆ น้า รอลุ้นนำกันครับมื้อนี้ มาค่ำแฮง ผมก็ให้หมู่พรานออกมาก่อนผมเลย ผมว่าหาผมมาค่ำ หาทันบ่ทันก็ค่อยว่ากันครับ ก็เลยได้มา ผมก็บ่ค่อยมั่นใจเด้อครับมื้อนี้ ว่ามาค่ำ มาหาเลือกหม่องใส่ ได้หลังเขานำครับ ไปครับ ลุยครับมื้อนี้ ครับพี่ๆ น้าครับ จุดแรกครับ ใส่ไว้สองอันครับ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้บ่ถืกครับพี่ๆ นะ อีกอันหนึ่งตรงนู้นครับ ตัวนี้เป็นทางมัน ทางล่างๆ ฮอยหากินมันครับ โอ้ย เรียบร้อย พี่ๆ นะ ไงเอง โอ้ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ หมาน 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 <coughs> โอ้ แมงเข้าคอ ไปครับ เก็บหนูครับ ได้การ ได้การ นี่ครับ พี่ๆ นะ หมาน จุดนี้ก็ที่ผมถ่ายพี่ๆ นะเบิ่งเลยครับ หม่องนี้ นี่ครับ อันนึงครับ โอ้ นี่บ่ถืกว่ะ หนูบ่ผ่านทางนี้บ่วะ ผมใส่นอกสระเด้อครับ บ่ได้ใส่ด้านในสระครับ พี่ๆ นะครับ นั่นก็หม่องนี้อีกตัวที่ผมถ่ายเบิ่งเลยครับนี่ เอ้า โอ้ย เห็นหางครับพี่ๆ นะ โอ้ย ตกลงมาเลยครับพี่ๆ นะเอ้ย บักใหญ่เลย นายโถง ไปครับ เก็บหนูครับ หมาน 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 อู้ ว่าโตดพี่น้องเอ้ย อู้ กำลังถืกเย็นๆ เลยครับ นี่ โอ้ เย็นๆ พะนะ อ่อนๆ อยู่แล้วพี่ๆ นะ แต้มที่สองครับ หมานอีกแล้วครับพี่ๆ นะ ลำให้พี่ๆ นะเบิ่งอีกคือครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ มื้อนี้หมานสองหางเลยครับ ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งปานใดดอกครับพี่ๆ นะครับ ตอนใส่ ไปครับ เดี๋ยวใส่ไปคืนให้เบิ่ง โอ้ ใส่ไปคืนก่อน นี่ข้างทางครับ ใส่อันเดียวครับพี่ๆ นะ ลุ้น ทางมันล่างๆ โอ้ย เรียบร้อยอีหลี ทางล่างๆ เส้นเดียวครับ เออ เรียบร้อย หงายท้อง ไปครับ เก็บหนูครับพี่ๆ นะ อื้อหือ เรียบร้อย เหมือนหนูมันกำลังย้ายมาอยู่ครับพี่ๆ นะ ทางมันแนมแทบสิบ่เห็นน่ะ นี่ครับ หงายท้องคือเก่าครับพี่ๆ นะ หมาน ลำอีกคือเก่าครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ๆ นะขึ้นฮอดครับ ลำให้เบิ่งครับ หงายท้องไปครับ ใส่ไปคืน ครับพี่ๆ นะ ข้างรถเลยครับเนี่ย มาครับ ใส่แบบเดียวมื้อนี้ ผมจอดรถเลย ผมแนมลงมาเห็นเลยครับพี่ๆ นะ ลงมา เออ เห็นบ่ครับนั่น บ่ทันตุ้ยครับพี่ๆ นะ เบิ่งมันดิ้นจนมันเป็นเวิ้งใหญ่เลยครับ เออ เห็นบ่ครับนั่น ใหญ่เองครับพี่ๆ นะ เอ้ย ครับ เดี๋ยวผมขอจัดการหนูก่อนครับพี่ๆ นะครับ หมานอีกคือเก่า คัดใส่เลยครับมื้อนี้ มีแต่ยักษ์ๆ เลยครับ ครับ เก็บหนูก่อนครับ บ่ทันตุ้ยครับ ยังไม่ตุ้ย ไง ไงเลยครับพี่ๆ นะเอ้ย ใส่ไปอันเดียวครับ เงียบ หมานนี่ครับพี่ๆ น้าเอ้ย เบิ่ง ใหญ่แฮง คัดไซส์เลยครับพี่ๆ น้ามื้อนี้ ลำอีกครับ โอ้ ผมใส่น้อยๆ เด้อครับนี่ ใส่กับดัก 10 กว่าอันพี่ๆ น้าเอ้ย ถืกจุดแบบทุกจุดทุกจุดเลยครับพี่ๆ น้า หมานครับ มาลำให้พี่ๆ น้าเบิ่งครับมื้อนี้ แป๊บเดียวผมใส่ไปคืนก่อนครับพี่ๆ น้าครับ มาครับ พี่ๆ น้าครับ มาลำอีกคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> เบิ่งครับ คนบ่หมานครับ บังโพนครับ <laughs> บังโพนบอกกล้องเลยครับ คนบ่หมานครับมื้อนี้ บังโพนใส่ได้หกอันครับ ไข่แตกมานอนเล่นซื่อๆ ครับ บังโพนเบิ่งกับดัก อันนี้ผมก็มาหลังหมู่เขาครับ มาหลังพรานอ่อง ก็บอกให้หมู่เขาออกมาก่อนเลย ก็ผมก็ตามหลังมาครับ ก็บ่ค่อยได้ถ่าย บ่ค่อยได้หยังให้เบิ่งดอกครับ มื้อนี้ก็ถือว่าฟ้าวใส่แฮงครับ ฟ้าวใส่คนก็หลายนำอีกครับ แล้วก็หม่องใส่เขาก็เริ่มเผานาเผาหยังแน่ ก็บ่ค่อยปานใดครับพี่ๆ น้าครับ แต่ก็หมานอยู่ครับมื้อนี้ ได้มา 2 4 6 8 10 12 14 15 ครับ 15 หางครับ โตน้อยสามโตครับ ที่เหลือโตงามหมดเลยครับ แต่ก็อยากได้ยังใหญ่ๆ มาหกหางครับมื้อนี้ หมานเขาครับพี่ๆ น้าครับ ลำอีกคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> เนี่ยครับ พี่ๆ น้าท่านไหนที่สนใจหัวเชื้อก็ทักเข้ามาได้เลยครับ อุปกรณ์ดักหนูผมก็มีจำหน่ายครับ บ่ว่าจะเป็นหัวเชื้อดักหนูขี้ไต้ แล้วก็กับดักวงเดือนครับ ผมมีจำหน่ายเลยครับ ถ้าพี่ๆ น้าๆ ท่านไหนที่สนใจก็กดลิงก์และลิงก์บ้านเขียวผมมาได้ครับ ใต้คอมเมนต์ครับ กดมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ทักมาได้เลยครับ ถ้าพี่ๆ น้าๆ ท่านไหนที่บ่มีลิงก์ผมครับ ก็สามารถโทรมาได้ครับ เบอร์ผมก็ 063 003 2494 ครับ พี่ๆ น้าๆ ท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับ ละหายเซียนแล้วครับมื้อนี้หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาจากเฝ้าเพาะครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่ๆ น้าๆ ได้เบิ่งคือเก่าครับ หงายท้องคือเก่าครับ หมานลำอีกคือเก่า ให้ขยะเผาให้หมด กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ตอนเช้าสู่คู่สู่คนนะครับ อันนี้ก็พากันเก็บขยะเก็บหยังเผาแล้วครับ ก็พากันกินกาแฟกินหยัง มื้อนี้ก็สิพากันไปกู้กับดักครับ มื้อนี้หมอกลงคักอีหลีครับ เต็นท์ผมเปียกหมดเลย โอ้โห เบิ่งหมอก บ่รู้ว่านำกล้องมันเห็นบ่ครับ อันนี้ผมก็บ่ได้เปิดไฟเปิดหยังเลยได้ครับนี่ เบิ่ง มันแนมแทบบ่เห็นต้นไม้ไกลๆ นะ แบบหมอกมันสุดยอดแฮง คักแฮงพี่ๆ น้าเอ้ย เปียกหมดมื้อนี้ เอาเสื้อแขนยาวบางๆ มาตัวเดียวอีก ไปครับ เดี๋ยวก็เช้านี้ก็พากันเก็บขยะเก็บหยังจูดให้หมดก่อน ก็จั่งสิพากันออกไปเลยครับพี่ๆ น้าครับ ก็เดี๋ยวคอยไปลุ้นนำกันครับ เช้านี้สิมีผลงานเพิ่มอีกบ่ครับ มื้อคืนก็หมานอยู่ครับ พอหายเซียนครับ มาจากโรงพยาบาล
โย Nice.
ครับพี่ครับจุดเล็ก โอ้อันนี้ไม่โดน มันนี้เมื่อคืนถือตัวหนึ่งครับ เอาโอ้ทัน โอ้เปิดประเดิมแต้มแรกครับอาจจ้องหน่อยของรอบเช้าครับ เดี๋ยวเก็บเอาเลยครับพี่ๆนะครับมื้อนี้ ไปงี้ครับ ครับเดี๋ยวหากูอีกครับ น้ำหมอกเย็นแห้งครับมื้อนี้น้ำหมอกลงแห้งครับ ได้อีกอันหนึ่งเนาะ ใส่ไว้ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวหาก่อนพี่ๆนะ ใส่ไว้ตรงไหนวะ เอ้า หลงหมอง อ๋อนี่เห็นแล้วครับ อู้เรียบร้อยโตสำคัญเลยสองโตเลยครับพี่ๆนะ มองนี้ เดี๋ยวผมขอแกะหนูก่อนครับพี่ๆนะ โอ้มันเป็นหนามผมก็เลยบ่ค่อยได้ตั้งกล้องครับ นี่ครับ มองนี้สองหางครับ ง่ายโถงลูกมันครับแป๊บ เดี๋ยวพาไปกูอีก หมองนี้มือขึ้นกระถือตัวนึงครับพี่ๆนะ ไปครับเดี๋ยวพาไปยามตอนเสาร์ครับ ตอนเสาร์สิมานบ่ เพราะก็บ่ค่อยมั่นใจหลายปานใดดอกครับตอนเสาร์เพราะว่ากลางคืนมันก็ถือไปหลายแล้ว โอ้โหเรียบร้อยอีพี่นะ โอ้ยใส่สวยอีกแล้วครับเห็นบ่ครับนั่น หมานนี่คือ เก็บหนูครับ มือขึ้นกระถือครับมึงนี้ ตาเสามากระถืออีก หนูใส่เดียวกันเลย นี่ครับพี่เบียนอ่ะ นี่ครับ ล่ำอีกแล้วครับหน่อยไงก็ล่ำเพื่อ <laughs> ไปครับเดี๋ยวพาไปกูอีกครับ ครับ เมื่อคืนมื้อนี้ก็ถืกไปตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ตัวที่ผมถ่ายเบิ่งเลยครับ ตัวที่ว่ามันบ่ทันตุ้ยครับ ผมจอดรถลงไปแล้วส่องไปเลย มันหมุ่นหมดเลยครับ มาเบิ่งเช้านี้ครับ เช้านี้สิหมานบ่ หนูมันบ่มีทางเด้อครับ มันเหมือนแบบว่าหนูมันเพิ่งมาอยู่ ผมใส่รัดเอาซื่อๆ เอ้า เรียบร้อยอีกคือเก่าครับพี่ๆ น้าๆ โอ้ <laughs> เห็นบ่ครับนั่น เดี๋ยวผมปิดกลับไว้ก่อน โอ้ ใส่ไงเลยครับ เบิ่ง มันบ่มีทาง บ่มีหยังเลยได้นี่ครับพี่ๆ น้า ผมก็วางรัดซื่อๆ ครับ ที่ว่ามันเป็นแบบคลองน้ำจังซี่นะครับ ผมว่าจั่งใดมันก็ต้องมีหนูผ่านมา ผมก็เลยใส่รัดไว้ซื่อๆ ครับ ถืกสองเลยครับมื้อนี้ กลางคืนก็ถืก ตอนเช้าก็ถืกครับ บักใหญ่เลยครับนั่น ไปครับ เก็บหนูครับ หมาน โอ้ หมุน หมุนไปเลยครับ ตอนเช้าก็ถืก เมื่อคืนก็ถืก มื้อนี้ถืกแต่โตใหญ่ๆ เลยครับพี่ๆ น้าเอ้ย เหมือนหนูมันแบบว่าเพิ่งมาอยู่ครับ โอ้ อ้วนแฮงครับพี่ๆ น้าๆ เอ้ย เบิ่ง โอ้ เทิงใหญ่เทิงยาว เทิงขาวเทิงสวย <laughs> เทิงใหญ่เทิงยาว หมานอีกคือเก่าครับ อุ้ย หายเซียน หายเซียน หลังจากมาออกจากโรงพยาบาลมาจากเฝ้าเพาะครับ นี่ครับ มาจัดอีกแล้ว ของใหญ่ จื้อ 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 <laughs> ไปครับ เนี่ยพี่ๆ น้าครับ เมื่อคืนผมขี่รถผ่านมาครับ ผมเห็นหนูอยู่ตรงนั้นครับ เหมือนแบบว่ามันกำลังลงหากินน้ำกินหยังครับ แต่มันเป็นท่อลอดมานี่ครับ ผมก็ใส่รัดไว้ตรงนั้นทั้งกลางคืนเลยครับ เพื่อแบบว่าหนูมันวนมาออกมาหน้ามานี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับ มันเป็นท่อลอดทางมาครับ ใส่รัดไว้ตรงนี้ เอ้า เชือกไม่ตึง อุ้ย ถืกเสยพี่ๆ น้า อุ้ย เรียบร้อย ง่ายถูกครับพี่ๆ น้า <laughs> เมื่อคืนเห็นมันแล่นครับ ก็เลยใส่รัดไว้ครับ ไปครับ เก็บหนูครับพี่ๆ น้า อุ้ย เหมือนถืกตอนเช้าครับ ยังอ่อนๆ อยู่ครับ นี่ครับ ลำอีกแล้วครับ ไปครับ โอ้ ตอนเช้ามากะ ถือว่าหมานอีกคือเก่าครับพี่ๆ น้าๆ ใส่กับดัก 10 กว่าอันครับ มาค่ำตามดักหมู่พันออกมาครับ ให้หมู่เขามาก่อน ผมกะมาแต่เฝ้าเพาะจากโรงพยาบาล กะกว่าจะมาถึงหม่องใส่กะเกือบบ่าย 3 ครับ หาหม่องใส่กะซ้ำสิทัน นี่ครับ โอ้ อันนี้บ่ถืกครับพี่ๆ น้า นี่ครับ บ่ถืกครับมื้อนี้ จักมันฮ้างจักบ่ฮ้าง ก็ว่าหนูอยู่อยู่นะ หรือว่ามันบ่ได้ผ่านมาทางนี้ ไปครับ เหลืออีกจุดสุดท้ายครับพี่ๆ น้าครับ เดี๋ยวพาไปกู้นำกันครับ เหลืออีกสองอันสุดท้ายครับ บ่ได้คิดว่ามันสิถืกหลายปานนี้ครับ กะหมานคือเก่าครับพี่ๆ น้า หายเซียนเลยครับ หลังจากนอนโรงพยาบาลมา 5-6 คืน <laughs> เฝ้าไปเฝ้าเพาะครับ กะขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ น้าๆ ที่เข้ามา โอ้ นกตกใจหมดว่าแต่หยัง ที่เข้ามาให้กำลังใจนำครับ ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ทุกผู้ทุกคน ไปครับ เหลืออีกจุดสุดท้ายครับ เดี๋ยวพาไปกู้นำกันครับ เหลืออีกสองอันสุดท้าย ครับ สองอันสุดท้ายครับ พี่ๆ น้าๆ ครับ ไปลุ้นนำกันครับ มีแต่ฮอยเขาเจ้าเพิ่นใส่ไปหมดแล้ว ผมก็ มันเป็นทางผ่าน มื้อคืนก็บ่ได้มายามครับ ตรงนี้มันเป็นทางผ่าน ผมว่ามันบ่เป็นตาถืก ก็เลยบ่ได้ลงมายามครับ มื้อคืน เนาะ ว่ามันเป็นทางผ่าน ว่าหามันมีหนูหลงเหลือ เลยใส่ลัดไว้เอาครับ แต่มื้อคืนก็บ่ได้ยามดอก มันบ่เป็นตาถืก ถ้ามันเป็นหนูก็อยู่หนูตัวเดียวครับ เอ้า ใส่ไว้ได้วะ หลง <laughs> อ๋อ อยู่ตรงนี้ บ่ถืกอีหลีครับ โอ้ มันลั่น โอ้ มันลั่นแต่คืนเด้นี่ คือลั่นวะ โอ้ ได้แต่ขนนี่พี่นะ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ เมื่อคืนบ่ได้มายามเด้ครับหม่องนี้ เสียดาย เบิ่ง โอ้ ขนติดเต็มขี้ไต้เลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับขน โอ้ย เสียดาย <laughs> ว่าแล้วถ้าเป็นหนูมันก็เหลือหนูผู้ ผมคิดว่านะ หนูเหลือตัวเดียวอีหลีครับ เมื่อคืนก็บ่ได้ยามเด้ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผ่านมารอบหน้าเดี๋ยวก็ค่อยจั่งใส่ใหม่ครับ ไปครับ เดี๋ยวก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ พี่ๆ น้าๆ ครับ ก็บ่รู้ว่าพรานอ่องกู้เสร็จยังครับตอนนี้ พวกผมก็พากันเอาของออกมากลับบ้านอย่างนี้เลยนะครับ พี่ๆ น้าๆ บ่ได้วนเข้าไปหม่องนอนคืนอีก ก็เลยเอาของขึ้นมากลับบ้านเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวก็สิสรุปผลงานให้เบิ่งอีกทีอยู่บ้านนะครับ พี่ๆ น้าๆ ครับ จังคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> 10 กว่าอันก็หมานคือเก่า <laughs> ลาชิโร่ เฮ้ย <laughs> นี่ครับพี่ๆ น้าๆ ครับ ผลงานตอนเช้าครับ หมานแฮงครับมื้อนี้ จังคือเก่าครับ เซียนแฮง หลังจากที่บ่ได้ออกมา 5-6 มื้อครับ ก็ไปนอนเฝ้าเพาะอยู่โรงพยาบาลครับ ก็นี่ครับ หัวเชื้อสูตรหงายท้องครับ ขวดน้อยเกือบเบิดเลยครับนี่ <laughs> ถืกอยู่ครับ ถืกหมานครับมื้อนี้ กับพรานอ่อง หมู่พรานบางโพนก็บ่เห็นครับ น่าจะบ่ได้ครับ ไปนอนครับ บางโพนไปถึงเลยก็นอนเลย บ่ใส่หนูครับ ใส่ได้หกอันครับ <laughs> เมื่อยแฮง บางโพนไข้บ่ โอ้ ไข้พะนะ ไอบ่เซา เขาก็เลยบ่ใส่ ใส่ได้หกอันก็เลยกลับมานอนอย่างเดียวเลยบางโพนนี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่ๆ น้าๆ ครับ มื้อนี้ได้ 10 กว่าหางอยู่ดอก ก็ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ครับ ขอบคุณพี่ๆ น้าๆ ที่มาอุดหนุนผมนำครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ หมานคือเก่า ล่ำล่ำ